ปกิณณกธรรม ตอนที่ 31 สนทนาธรรมที่โรงพยาบาลปากเกร็ดเวชการ พ.ศ. 2536
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กลูกหลานมาขอพรเนี่ยเป็นโอกาสเลยค่ะ ว่า ต้องการพรอะไรก็ต้องทำความดีให้สมกับที่จะได้สิ่งนั้นมิฉะนั้นแล้วไม่มีโอกาสจะได้ ขอความสุขก็ต้องเป็นผลของความดี ขอลาภยศสรรเสริญสุขก็ต้องเป็นผลของกรรมดี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกรรมดีแล้วไม่มีทางที่จะได้อะไรเลย
เวลาที่จะพูดให้กับผู้ที่เขามาขอพรเนี่ยจะใช้คำพูดอย่างไรจึงจะทำให้คนเขาฟังเนี่ยนะได้เกิดความเข้าใจเพราะบางคนเขาอาจจะไม่ต้องการเหตุผลมากใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าแหมวันนี้ได้ฟังผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ยนะได้พูดถึงสิ่งที่เขา
ค่ะ
ได้รับวันนี้นี่จะพูดอย่างไรดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกให้เขาทราบว่าพรคือสิ่งประเสริฐคือคุณความดี เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการความดียังไงก็ต้องทำความดีตามที่ต้องการนั่นแหละ พรคือความดีค่ะเป็นสิ่งประเสริฐสิ่งประเสริฐคือความดี เพราะฉะนั้นมาขอพรก็ทำทุกอย่างที่ดีบอกไปเลย เจรไนให้ทราบว่าความดีมีอะไรบ้างจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จึงจะเป็นพร ขอใครก็ขอไม่ได้นอกจากต้องทำเอง และคนที่จะไปขอแล้วคะต่อไปนี้จะไปขอไหมคะ
ก็ถูกขอให้เป็นผู้ให้พร
ถูกขอแล้วถ้าไม่ถูกขอจะไปขอไหมคะ
ไม่ขอครับ
ไม่ขอแล้วใช่ไหมคะนอกจากทำกรรมดี
ครับไม่ขอ
เพราะฉะนั้นบางคนก็ไปขอไม่ใช่กับมารดาบิดานะคะมีใครที่จะให้ได้ขอหมด ใช่ไหมคะ ต้นไม้บ้างอะไรบ้างที่ไหนที่ไหนก็ตามแต่ค่ะคิดว่าได้แล้วไปขอทั้งนั้นแต่ให้ทราบว่าไม่มีเหตุผลเลย แทนที่จะขอทำความดีทันทีค่ะ แต่วิธีนี้อาจจะไม่อยากได้ คือไม่อยากจะทำความดีแต่อยากจะได้ผลของความดี ซึ่งก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ
จะเรียนถามท่านอาจารย์นะก็อยากจะถามเรื่อง การอุทิศส่วนกุศลกับการแผ่เมตตานี่เหมือนกันไหมคะ
เวลาที่เราอุทิศส่วนกุศลขณะนั้นจิตเป็นกุศลนะคะจึงจะอุทิศได้ ถ้าเราวันนั้นเกิดขี้เกียจหรือว่าเกิดไม่อยากจะอุทิศขณะนั้นก็ไม่ใช่กุศล เพราะฉะนั้นให้ทราบว่ากุศลมีหลายอย่างค่ะทานการให้ก็เป็นกุศลเมื่อให้แล้วอุทิศก็เป็นกุศลนะคะ หรือว่าขณะที่คนอื่นเขาให้ทานและเรายินดีอนุโมทนาด้วยขณะนั้นก็เป็นกุศล แต่สำหรับเมตตานั้นหมายความว่าต้องเข้าใจความหมายหรือลักษณะของคำที่เราใช้ด้วยเพราะเหตุว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆคำว่าเมตตาเนี่ยนะคะมาจากคำว่ามิตตะ ภาษาไทยเราใช้คำว่ามิตรคือความเป็นเพื่อน ตรงกันข้ามกับศัตรู เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเมตตาเนี่ยหมายความว่าขณะนั้นเนี่ยค่ะเรามีความเป็นมิตร ความเป็นมิตรคือมีความหวังดีพร้อมที่จะเกื้อกูล ทำประโยชน์ให้กับบุคคลที่เป็นมิตร เพราะฉะนั้นมิตรจริงๆเนี่ยนะคะจะช่วยเหลือทุกโอกาส จะมีความหวังดีและพร้อมที่จะเกื้อกูล ไม่มีการประทุษร้ายไม่มีการแข่งดี แม้แต่แข่งดีก็ไม่มีนะคะจึงจะชื่อว่าเป็นมิตร ไม่มีการกล่าวร้ายไม่มีการลำเลิก ทุกๆอย่างที่ไม่ดีเนี่ยค่ะเราจะไม่ทำกับมิตรเลย เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปนั่งแผ่เมตตานะคะ ก็ควรที่จะ รู้ลักษณะของจิตใจของเราว่าเราเป็นมิตรหรือไม่ใช่มิตรกับใคร เวลาที่เราเห็นคนตามท้องถนนหรือว่าในรถประจำทางนะคะหน้าตาแปลกๆอาจจะรู้สึกกลัว ขณะนั้นไม่ใช่มิตรค่ะ แผ่เมตตาไม่ได้เลยทั้งๆที่เราอาจจะไปนั่งในห้องแล้วเราท่องใหญ่เลยนะคะ ทั่วโลกทั่วจักรวาลที่ไหนที่ไหนหมด ขอให้จงมีความสุขเถิดหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ นั่นเป็นเรื่องคำพูดแต่เรื่องไม่เข้าใจสภาพจิตว่าเราเป็นมิตรกับใครได้แค่ไหน เริ่มจากในห้องนี้ก็ได้ มองไปให้ทั่วเลยค่ะ มีความเป็นมิตรจริงๆกับทุกคนสนิทใจนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือ มากน้อยแค่ไหน เนี่ยค่ะคือเมตตา ยังสงสัยในเรื่องเมตตาไหมคะ ความเป็นมิตรค่ะ แต่ถ้ารู้ว่าทุกคนเกิดมานี่ก็แสนสั้นนะคะอายุก็คงจะไม่มากเกินเป็น100-200 ปีหรืออะไร แล้วก็เราจะโกรธ ก็เท่ากับว่าเราสะสมความโกรธไว้ในใจของเราในเมื่อก็จะไม่เห็นกันอีกจะไม่พบกันอีกเลยพบกันชาตินี้แล้วใครจะรู้ว่าชาติไหนจะพบกันอีก ถ้าพบกันอีกก็คือ ไม่ใช่คนนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ใช่คนนั้นแล้วก็เหมือนกับที่ชาติก่อนเนี่ย จะเคยพบกันหรือไม่เคยพบกันจะเคยโกรธกันหรือจะเคยรักกันจะเคยชังกันยังไงก็ไม่รู้ทั้งนั้น และเราทำไมจะสะสมความโกรธของเราไว้ติดตามไปในชาติต่อๆไปโดยที่ว่า คนนั้นก็ไม่มีอีกแล้วและเราก็ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจะอยู่กันก็ไม่นานทำไมไม่เปลี่ยนสภาพของ อกุศลหรือความเป็นศัตรูสู่ความเป็นมิตรจริงๆซึ่งจะมีผลอย่างมากทีเดียวค่ะสำหรับตัวเราเองและคนอื่นและสำหรับทั่วโลก แทนที่จะไปนั่งทำสมาธิแล้วก็แผ่อะไรก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าขณะใดที่เห็นเนี่ยค่ะเราเจริญเมตตาได้
ขอเรียนถามต่อเลยครับคือเมื่อพูดถึงเรื่องของการละกิเลสเนี่ยนะครับ เวลาที่ฟังธรรมะส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่า ก็ไม่น่าจะเกิดความรู้สึกท้อแท้หรือหนักใจอะไรแต่พอได้ฟังเทปตอนหนึ่งของท่านอาจารย์เมื่อพูดถึงว่าแม้จะมีอกุศลเจตสิก14ประเภทแต่จัดออกเป็นอกุศลหรือเป็นกิเลสถึง9กองใหญ่ๆนะฮะแล้วเวลาเนี้ยแม้แต่ชื่อยังจำไม่ค่อยได้นะตั้งแต่กองที่1คืออาสวะเนี่ยนะซึ่งเป็นสิ่งที่หมักดองนะอยู่ในจิตตลอดเวลาแล้วก็การที่จะรู้ทั่ว ยังไม่ต้องไปคิดละนะฮะก็ยังไม่ค่อยจะรู้เลยเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่า ความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังจากท่านอาจารย์บรรยายมาทั้งหมดเนี่ยคงยังไม่เพียงพอจะทำให้เกิดสติปัญญาได้เลยเพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์จะมีคำอนุเคราะห์อย่างไรบ้างไหมครับสำหรับการที่จะ หนึ่งนะครับว่าให้เป็นผู้ที่มั่นคงในการที่จะเห็นว่ากิเลสควรเป็นสิ่งที่ละแล้วก็กุศลเป็นสิ่งที่ควรเจริญ จนกว่าจะสิ้นชีวิตนี้ครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะแต่อนุโมทนาอยู่ตอนหนึ่งที่รู้ว่ากิเลสมีเยอะ มิฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะหลงตัวคิดว่าดีแล้ว ไม่มีทางเลยค่ะซึ่งปุถุชนผู้ที่หนาแน่นด้วยกิเลสเนี่ยจะเป็นผู้ที่ดีแล้วนะคะ มีอีกมากมายนะค่ะซึ่ง ทุกวันเนี่ยไม่รู้เลยว่ากิเลสเนี่ยเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ ดูเหมือนไม่น่ากลัวเลย เพราะดูทุกคนก็เรียบร้อย วันนี้ก็ไม่ได้กระทำกรรมอะไรทางวาจาไม่ได้ประทุษร้ายใช้วจีทุจริตคำหยาบคายอะไรที่ไหนนะคะ ดูเหมือนกับว่าดี แต่จริงๆแล้วถ้ารู้ว่านะคะความละเอียดของธรรมะก็คือ ขณะที่เห็นเนี่ยค่ะเพียงเห็นนะคะยังไม่ทันคิดยังไม่ทันรู้เลยว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร ขณะนั้นนะคะ มีปัจจัยให้เกิดโลภะโทสะโมหะแล้ว หรือสำหรับผู้ที่เจริญกุศลมากนะคะมีปัจจัยให้กุศลจิตเกิดแล้ว แต่ผู้นั้นต้องเป็นผู้ตรง เพราะฉะนั้นให้เห็นว่าแล้วจะแค่ไหนนะคะเนี่ย ขณะนี้เรากำลังนั่งนะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นคนนั้นคนนี้ แต่ก่อนที่จะเห็นว่าเป็นใครเนี่ยเพียงแค่เห็นนิดเดียวยังไม่ทันจะรู้ว่าเป็นใครเลย มีปัจจัยที่จะทำให้เกิดอกุศลและกุศลแล้ว และปกติก็ต้องเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังนั่งหรือนอนยืนเดินอยู่ที่ไหนซึ่งไม่ใช่ขณะที่ฟังธรรม ไม่ใช่ขณะที่เข้าใจธรรมะเนี่ยจะมีอกุศลวันหนึ่งวันหนึ่งมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการฟังพระธรรมให้เกิดความเข้าใจของตนเอง ไม่ใช่ไปอนุเคราะห์กันด้วยเรื่องอื่นค่ะแต่ พระธรรมอนุเคราะห์ให้ปัญญาของผู้ฟังเกิด ต้องเป็นความเข้าใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นผลของการฟังธรรมะแต่ละครั้งนะคะให้ทราบว่าคือความเข้าใจ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจเสียเวลามากๆเลยไม่ว่าจะฟังอะไรที่ไหนนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วเข้าใจสักนิดหนึ่งนั่นคือประโยชน์แล้ว และยิ่งฟังบ่อยๆความเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกทำให้มีความเข้าใจถูกต้องตรงขึ้น นั่นคือประโยชน์ของการฟังธรรม ไม่ใช่ว่าไปอนุเคราะห์กันเรื่องอื่นค่ะแต่ให้เข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
ครับทีนี้พูดถึงเรื่องกิเลสเนี่ยนะฮะตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นกิเลสที่เกี่ยวกับความยินดีพอใจติดข้องเนี่ยรู้สึกไม่เห็นว่าเป็นโทษเลยนะครับ กลับมีความพอใจและก็สบายใจด้วยซ้ำไปแต่สิ่งนั้นก็เป็นกิเลสแล้วนี่เราจะรู้สึกเดือดร้อนก็ต่อเมื่อเป็นลักษณะของโทสะอย่างเดียวโมหะนี่ยิ่งสบายมากเลยครับเพราะว่าเห็นแล้วไม่รู้นี่รู้สึกก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ถ้าเห็นแล้วเกิดความชังความชอบไม่เดือดร้อนแต่ถ้าความชังและเดือดร้อนอันนี้ก็เลยรู้สึกว่า คงต้อง มีคำแนะนำที่ท่านอาจารย์พอจะพูดให้เป็นอนุสติได้มีการระลึกได้ บ่อยๆบ้างครับ
ผู้ที่ละโลภะได้นะคะหมดสิ้นเลยคือพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เป็นก็ยังมี แต่ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าโลภะไม่ใช่เรา นี่คือขั้นต้น
แต่ก็ถึงแม้จะมีจะเกิดก็ไม่เดือดร้อนนะครับ
คำว่าเดือดร้อนของคุณสุกลเนี่ยไม่เดือดร้อนตอนที่กำลังเป็นโลภะ
ถูกต้องครับ
เพราะเหตุว่ากำลังชอบกำลังเพลิน
สบาย
ค่ะแต่จะต้องมีทุกข์ติดตามมาไม่จบสิ้น เหมือนคนที่จะรักษาโรค ก็ต้องรักษาให้ตรงสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นต้องหาเหตุว่า ทุกข์เกิดจากอะไร คนที่ไม่รู้เหตุของทุกข์นะคะก็พ้นทุกข์ไม่ได้ ค่ะและทุกข์เกิดจากโลภะด้วย ค่ะ ถ้าไม่มีโลภะได้แสนสบายเลยนะคะเนี่ย สบายจริงๆสบายทุกอย่างทุกประการไปเลย มีชีวิตอยู่เหมือนกับคนที่รอเวลางานเลิกคือจากโลกนี้ไปเท่านั้น เพราะว่าไม่มีตัวตนไม่ติดไม่ยินดีในสภาพธรรมะด้วยความเห็นผิดว่าเป็นเรา นี่ยังเป็นเพียงพระโสดาบันนะคะแต่ที่จะดับโลภะได้หมดสิ้นนั้นต้องเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครจะเห็นง่ายหมดง่ายแต่ว่าเริ่มเข้าใจถูกทีละเล็กทีละน้อย ความเข้าใจถูกคือปัญญาเนี่ยค่ะจะละความเข้าใจผิดจะละความเห็นผิดไปเรื่อยๆจากเห็นว่าโลภะไม่เป็นโทษ จนกระทั่งเห็นโทษของโลภะว่าเป็นสมุทัย เป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์ทั้งปวง
พูดถึงความรู้อย่างปกติธรรมดานี่ก็ยังเข้าไม่ถึงความหมายที่ท่านอาจารย์พูดมานะฮะว่าโลภะเป็นสมุทัยหรือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์
ค่ะเพราะเหตุว่าเป็นการข้ามขั้นตอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตามลำดับอย่างอริยสัจสี่เนี่ยค่ะไม่ได้เริ่มต้นด้วยโลภะ แต่เริ่มต้นด้วยทุกขะอริยสัจจะ ซึ่งหมายความว่า ความจริงแท้เนี่ยนะคะ คือความทุกข์ พูดอย่างนี้ทุกคนก็ไม่เห็น เพราะเหตุว่าทุกข์ที่นี่หมายความถึงการเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วของทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดก็ตามซึ่งเกิดและตั้งอยู่เพียงนิดเดียวชั่วนิดเดียวเองจะถือว่าสิ่งนั้นเป็นสุขได้หรือ แต่เมื่อไม่ประจักษ์ก็ยังคิดว่าเป็นสุขไม่เดือดร้อนเลยทุกคนขณะนี้เพียงฟัง จิตเจตสิกรูปเกิดและดับอย่างรวดเร็วก็ไม่เดือดร้อนเพราะไม่ประจักษ์
ทีนี้พูดถึงทุกขเวทนานี่จะจัดเข้าอยู่ในทุกขอริยสัจจะได้
ทั้งหมดค่ะซึ่งเกิดขึ้นสภาพธรรมะใดที่เกิดขึ้นจะตั้งอยู่เพียงชั่วขณะสั้นๆแล้วก็ดับไป
ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้คงจะต้องเป็นความรู้ขั้นทุกขเวทนาไปก่อน
ไม่ใช่ค่ะ สติปัฏฐานค่ะ ทุกขเวทนาก็เป็นทุกข์ที่ทุกคนรู้จักไม่ต้องศึกษาพระพุทธศาสนาก็รู้ว่าเป็นทุกข์
ทีนี้ทุกขอริยสัจจะที่ว่าเป็นสภาพที่เกิดขึ้นและ ไม่
ดับไปอย่างรวดเร็ว
ดับไปเนี่ย อันนี้ต้องเป็นเรื่องของความรู้ที่สูงมาก
ต้องประจักษ์แจ้งจึงจะเป็นพระอริยะบุคคลได้ จากปุถุชนนะคะผู้หนาแน่นด้วยกิเลสเป็นผู้ที่อบรมปัญญาจนรู้ความจริงจึงชื่อว่าอริยสัจจะ ความจริงของผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลถ้าไม่ใช่พระอริยะบุคคลไม่รู้อย่างนี้ เพียงแต่ฟังค่ะฟังแล้วก็สบายๆเฉยๆเกิดแล้วก็ดับแล้วก็เกิดแล้วก็ดับแต่ว่าทุกคนก็ยังนั่งอยู่เป็นปกติดี นี่แสดงให้เห็นว่าถ้ามองจริงๆแล้วอวิชชาแค่ไหน ไม่รู้เลยนะคะแล้วก็ยังพอใจด้วย นอกจากไม่รู้แล้วยังพอใจมีทั้งสมุทัยด้วย
ทีนี้เมื่อพูดถึงความเห็นผิดท่านอาจารย์ครับ มีกล่าวไว้เป็นสองลักษณะ คือลักษณะหนึ่งที่กล่าวว่าเป็นสัสสตทิฏฐิ ที่ว่าเห็นว่าเที่ยง และอีกลักษณะหนึ่งที่ว่าเป็นอุเฉททิฏฐิเรียกว่าศูนย์เนี่ยเมื่อพูดถึงความเห็นผิดทั้งสองอย่างเนี่ย ไม่ทราบว่าอย่างไหนจะมีโทษมากกว่ากันจริงๆครับ
เดนไม่เคยจะไปคิดเปรียบคิดวัดอะไรเลยนะคะเพียงความเห็นผิดนั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นโทษแล้วอะค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาชั่งตวง อกุศลก็คืออกุศลแล้วก็มีหลายระดับ แม้แต่ความเห็นผิดแต่ละขั้นก็ต้องมีระดับขั้นต่างๆด้วย
ปกติแล้วเนี่ยนะเวลาที่เราพูดถึงความเห็นผิดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เห็นผิดกันอยู่ตลอดเวลาถ้าสติไม่เกิดใช่ไหมครับ
ก็เห็นโทษของความเห็นผิดอันนี้ซึ่งจะนำมาซึ่งความเห็นผิดอีกเยอะแยะ
คือทั้งที่ยังไม่รู้จริงก็ต้องยอมรับว่าเป็นโทษที่ว่ายังไม่เห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหมฮะเช่นสิ่งที่ปรากฏ
ความเห็นผิดไม่ใช่ความเห็นถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นความเห็นผิดต้องเป็นอกุศลความเห็นถูกเป็นกุศล
อย่างเวลาเนี่ยที่ได้รับฟังมาบอกว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเป็นเพียงสภาพธรรมะแต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าใจว่า ทุกท่านก็คงเห็นปุ๊บก็คงเป็นคนเลยเงี้ยก็ถือว่าเป็นความเห็นผิดใช่ไหมครับ
ถ้ายึดถือว่าเป็นตัวตนไม่ใช่โดยเพียงสัญญา
เห็นเป็นหญิงเป็นชาย
มีสามอย่างค่ะ ความเห็นที่คลาดเคลื่อนด้วยจิตด้วยสัญญาด้วยทิฏฐิ อันนี้เราก็จะก้าวไปลึกซึ่งก็คงจะต้องอาศัยการฟังนะคะ ฟังวิทยุแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆฟังไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้น เพราะนี่เป็นเรื่องของจิตเจตสิกแล้วค่ะเพราะว่าความเห็นผิดด้วยทิฏฐินั่นด้วย เจตสิกประเภทหนึ่ง ด้วยสัญญาความจำก็เป็นเจตสิกอีกประเภทหนึ่ง ด้วยจิตก็เป็นจิตปรมัตถ์
เชิญครับใครมีปัญหาจะสนทนาธรรม
พระพุทธศาสนาสอนให้มั่นคงในเรื่องของกรรมมากนะคะ เป็นปัญญาที่แน่นอนที่เป็นกรรมสกตายานหมายความว่าเป็นผู้ที่รู้เรื่องกรรมและมีความเชื่อในเรื่องของกรรม และเราก็จะไม่ต้องไปโทษอย่างอื่นเลยและไม่ต้องไปกลัวภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นผู้ที่มีกรรมดี เชิญค่ะ
จะเรียนถามท่านอาจารย์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเห็นผิด ต้องศึกษาแล้วให้เกิดปัญญาใช่ไหมคะถึงจะลดการเห็นผิดได้เพราะบางคนนี่บางครั้งเราก็เห็นว่าเขาเห็นผิด การจะลดการเห็นผิดได้นี่จะต้อง จากปัญญาใช่หรือไม่หรือว่าจาก กรรมหรือว่าจาก
ต้องเป็นเรื่องปัญญาค่ะ ปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆไม่ใช่ตามความคิดเอาเองของแต่ละคน แต่ต้องตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆอย่างเราคิดว่าเที่ยงแต่ธรรมะไม่เที่ยงก็แปลว่าเห็นผิดเข้าใจผิด
คำที่ว่า แล้วแต่โอกาสของกรรมนะถ้าสมมุติว่าเราระลึกได้ตอนนั้นนะก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไป สร้างความดีตอนนี้อะไรเลยหมายความว่าเหมือนคล้ายๆว่าสามารถจะทำได้เมื่อตอนใกล้จะตายเนี่ยมันมีเหตุผลยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ก็เหมือนกับเดี๋ยวนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใครจะตายเดี๋ยวนี้ เป็นไปได้ไหมคะ ความตายเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ขนาดไหนย่อมได้พูดคำเดียวก็ตายไปก็ได้ ใช่ไหมคะ
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยที่เรามักจะเห็นคนตายก็คือเป็นคนที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมครับ แล้วเราไป เหมือนคล้ายไปให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังไม่มีทางจะเลือกนะแล้วก็ไปพูดที่ข้างหูว่าให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านะพระธรรมนะพระสงฆ์นะอะไรทำนองนั้นนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ในขณะนั้นเนี่ย ก็แสดงว่ามันก็เหมือนเป็นการทำขึ้นมาได้ อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เหมือนกับเวลานี้ไงคะที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าใครจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ จะตายได้ไหมคะอาจจะมีใครตายก็ได้ที่นี่เดี๋ยวนี้เป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปไม่ได้ คุณสุกลสามารถที่จะรู้ความตายของใครเหรอคะว่าเดี๋ยวนี้จะตายไม่ได้ หรือแน่ใจจริงๆคะ
ยังไม่กล้าตอบอะครับ
เราพูดถึงโอกาสว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ใครจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถ้ากรรมของคนนั้นเนี่ยถึงเวลาที่จะทำให้เขาตาย เป็นเรื่องของกรรมนะคะที่เราจะมีชีวิตอยู่หรือเราจะตาย ถ้ากรรมยังให้ผลอยู่ไม่ให้ตายเราก็จะทำยังไงก็ตายไม่ได้ แต่เวลาที่กรรมสิ้นสุดที่เราใช้คำว่าถึงแก่กรรมกรรมนั้นสิ้นสุดที่จะให้เป็นบุคคลนี้ต่อไป จุติจิตก็เกิดใครจะไปบอกให้จุติจิตเกิดเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของกรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการให้ผลของกรรมที่จะทำให้สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม ในเมื่อบุคคลอื่นก็ทำไม่ได้นอกจากกรรมเป็นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงเราจะไปบอกคนที่กำลังป่วยหนัก เขาจะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้เขาอาจจะหายก็ได้ หรือวันนี้ที่เรากำลังบอกเขาเขายังไม่ตายเขาจะตายหลังจากนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนก็เกื้อกูลกันด้วยธรรมะ ด้วยการพูดถึงสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ทุกโอกาส
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเจ้ากรรมที่จะไปทำให้เขาเนี่ยเกิดกุศลจิต กุศลจิตจะเกิดหรือไม่เกิดแม้ในขณะนี้ อกุศลจิตก็ยังเกิดได้แทรกนิดๆหน่อยๆเสียงดังก๊อกแก๊กในบางคนอาจจะไม่ทันรู้ตัวว่าหลังจากเสียงแก๊กเนี่ยอกุศลจิตก็เกิดแล้วมันไม่เหมือนเสียงอื่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นี่ก็แสดงเห็นว่า บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นการเกื้อกูลบุคคลใดๆก็ตามโอกาสไหนก็ตามนั่นก็เป็นกุศล ซึ่งเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ เขาจะตายกำลังฟังธรรมเดี๋ยวนี้กลับไปบ้านป่วยหนัก พูดเท่าไหร่ก็ยังไม่ตายก็ได้ แต่เราก็เกื้อกูลทุกโอกาส
ครับ
เป็นการสั่งสมกรรมนะคะซึ่งแล้วแต่ว่าจริงๆก่อนจะตายเนี่ยกรรมนั้นจะให้ผลหรือกรรมอื่นจะให้ผลเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าเป็นการสั่งสมกรรมดี ในขณะนี้ค่ะเรากำลังสั่งสมกรรมดี แม้ในขณะคนจะใกล้จะตายเขาก็กำลังสะสมกรรมดี แต่ไม่แน่ว่ากรรมนั้นจะให้ผลหรือกรรมอื่นจะให้ผลไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ เรื่องของกรรมและผลของกรรมเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่มากนะคะซึ่งคนอื่นไม่สามารถที่จะรู้ได้นอกจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องของกรรมและวิบาก
และที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ในเทป อุปมาเหมือนใน ฝูงโคในคอกนะครับ แล้วเวลาที่มีการเปิดประตูคอกเนี่ยก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าโคตัวไหนจะเป็นโคตัวแรกที่ออกจากคอกไปบางทีอาจจะมีทั้งโคแก่โค หนุ่มโคขี้โลกโคอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอตอนเช้าประตูคอกเปิดพับเนี่ยตัวที่อยู่ติดประตูก็ได้ออกเป็นตัวแรกนี่อันนี้เป็นคำอุปมาเรื่องอะไรครับ
นั่นแสดงถึงกรรมใกล้จะตายค่ะ ซึ่งเมื่อกรรมนั้นให้ผลก็แสดงอธิบายให้ฟังว่าให้ผลเหมือนอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นยังไม่ตายก็สิ่งที่ไม่ควรจะให้มันผ่านไปก็คือการเจริญกุศลทุกประการนะ
แน่นอนที่สุดค่ะโอกาสทองของทุกคนทีเดียวค่ะขณะใดที่กุศลจิตเกิด เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งอกุศลเยอะ
นี่พูดถึงการให้ทานเนี่ยนะฮะส่วนมากก็มักจะเน้นในเรื่องของการถวายอาหารปัจจัยพระภิกษุ
ต้องเข้าใจค่ะว่าทานเนี่ยอยู่ที่ใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ
นี่พูด
ขณะใดที่ไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะเป็นจิตใจที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นขณะใดเป็นสิ่งที่เป็นกุศลทั้งนั้นถึงแม้ว่าไม่ให้อะไรเลยแต่เป็นมิตรกับคนอื่นไม่เป็นศัตรูกับใครขณะนั้นก็เป็นกุศลค่ะ เพราะฉะนั้นกุศลมีถึง10อย่างบุญญกิริยาวัตถุ10อย่างนะคะไม่ใช่ว่าเราเจาะจงว่าทานเท่านั้นที่เป็นกุศล แม้แต่การที่เรามีจิตเมตตาต่อคนอื่นขณะนั้นก็เป็นกุศลด้วย เชิญค่ะ
ยังติดใจคำที่ท่านอาจารย์พูดบอกว่ากรรมและวิบากนี่ ไม่มีใครที่จะร่วงรู้ได้นอกจาก
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระอรหันต์ใช่ไหมคะ ค่ะท่านั้นคนที่ ปุถุชนนี้ก็ไม่สามารถที่จะร่วงรู้กรรมของ
คิดเองหมดเลยค่ะแต่ไม่ได้รู้จริง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหตุว่ากำลังเห็นเดี๋ยวนี้เป็นวิบากเป็นผลของกรรมอะไร ใครบอกได้
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่ากรรม และวิบากผลของกรรมเป็นสภาพที่ปกปิด
สภาพเช่นนี้คือจึงทำให้ ปุถุชนได้ทราบได้ยากใช่ไหมคะ